จากเด็กที่แม่ไม่อยากให้เกิดสู่ซูเปอร์สตาร์วงการลูกหนัง สุดยอดกองหน้าแห่งยุคอย่างคริสเตียโนโรนัลโดก็มีอายุครบ 40 ปีแล้วในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แม้ว่าอายุจะแตะถึงหลักสี่แล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังคงโลดแล่นอยู่บนฟลอร์หญ้าและทำผลงานออกมาได้ดีอยู่เสมอ จนสามารถใช้คำว่าอายุก็เป็นแค่ตัวเลข แต่ก่อนที่โลกลูกหนังจะได้จดจำชื่อของ CR7 รู้กันหรือไม่ว่าโรนัลโดนั้นเกือบไม่ได้มีโอกาสลืมตาดูโลก และเรื่องราวที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้อาจจะไม่มีคนสนใจ เพราะเมื่อ 40 ปีก่อน มาเรียโดโลเลสคุณแม่ของโรนัลโดที่ณตอนนั้นอายุได้ 30 ปี มีลูกอยู่แล้วถึง 3 คน แต่จู่ๆคนที่ 4 ก็มาแบบที่ว่าเธอก็งงว่ามาได้อย่างไร ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะมีเพิ่ม แต่เดิมทีแล้วชีวิตที่เป็นอยู่ณตอนนั้นก็ลำบากมากอยู่แล้วและรายได้ที่หามาก็ไม่ได้มีมากมาย จนทำให้แม่ของโรนัลโดตัดสินใจจะเอาเด็กคนที่ 4 ออก หรือพูดง่ายๆก็คือโรนัลโดจะไม่ได้เกิดมา แต่การกระทำแบบนั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แน่นอนว่าแพทย์ปกติไม่ยอมแน่นอน เธอจึงปรึกษาคนแถวบ้าน คนแถวบ้านจึงบอกวิธีง่ายๆ โดยไม่ต้องผ่านมือหมอ แต่กลับไม่ได้ผล จนสุดท้ายเธอกลัวเกินกว่าจะทำอะไรได้แบบนั้น จึงมาคิดอีกครั้งว่าจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ ซึ่งสุดท้ายแล้วการตัดสินใจเลี้ยงดูเด็กคนที่ 4 จนเติบโตมาได้นั้นกลับกลายเป็นเหมือนของขวัญจากพระเจ้า เพราะถ้าเธอตัดสินใจทำลงไปในวันนั้น ก็อาจจะไม่มีชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำให้ทุกอย่างในครอบครัวเปลี่ยนไป